โอ้ยเมื่อยเด้
มันคือติดแท้เนาะ
เอามะนาวซิ
อ่ะคือมุนตุยตุย
โอ้โหพี่น้องบ่บริมุนได้แนวมันอาซิม
แนวมันบ่
หอมมันม่วน
ซิมซิมแซ่บลูก
ซีมึงโน้มะนาว <laughs> มะนาวเอาดังดมก่อน
จะได้รสชาติ
นะมันเป็นจังได๋แซ่บอยู่นี่ โอ้แสดงว่าบ่แซ่บปานใดนะแซ่บอยู่นี่ พอกินได้เหรอ
คือบ่ตื่นเต้นมะนาว
อืมแม่นคือบ่ตื่นเต้น
ไปกินอัน
ครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่
ข้างในชีวิตกินมาทุเรียนกว่าไม่กินน่ะ
ที่ได้กินหมากทุเรียน
บ่คิดฮอดแม่จีน่าบ่คือบ่ทักทายเลยนี่
คือบอกปากเนาะลูกสาวนี่
อร่อยอยู่
อืม
ดีเลยนะเป็น
คือว่าบ่เห็นกันแต่โดน
ดีแล้วบอกมานี่
ดีใจว่าบ่เห็นหน้าแม่จีน่า
เออดีใจ
อืมก่อนเนี่ยรู้โอ้ ลูกหลานคอย ไปจะเป็นท่าครีมหรอวะหนานะ
อาชีพแหละ
ท่าครีมอะไรอู้ ยไปคุดทานมาบ่หรอกนี่นะอื
แม่ตกใจเห็นหน้าลูกสาว
ม
เคยกิน
บ่เคยกิน
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้า
กินอยู่บ่สิพาไปซิม
มุกดาหารเนาะ
น่านอ๋อครั้งแรกในชีวิต
สบายดีมะนาว
ไปดี
เมารถบ่
อืมวินหัว
แน่นเมารถวินหัว
ครั้งแรกในชีวิตบ่ทันเคยชิมหมากทุเรียนบ่
ยังไม่เคยกินยังเทื่อ
อืม
เพิ่นบ่ทัน
ข้อยได้ยินไผเว้าว่ากินทุเรียนน่ะกินมันเหม็นเจ้าสิบ่เมาตื่มบ่
ได้กินนี่ ได้กินนี่เจ้ามิ้นอยู่บ่หรือว่าหอมทุเรียน
แล้ว ไม่ได้กินจังเทื่อนะ
เราบ่จักเอ
เราบ่เราบ่จักฮอดกินเนาะ
อืมกินทุเรียนก็บ่ฮู้
อโอ้โหแต่อีตนเนาะ
เห็นแต่เป็นหมากเป็นหมากมันจะมีกินเนาะ
เลย
หมากมันเป็นน้ำแต่ญาติเนาะเป็นตะปอกยากได้ป่ะ
โอ้แบบ เห็นแบบเพิ่นยังบ่ทันได้แกะได้ปอกเนาะ
อืมแต่อีตนน้องมะนาวบ่เคยกินทุเรียนกันแต่เกิด
อืม
เดี๋ยวเจ้าอยากลองเบิ่งอยู่บ่เลย
อยากกินอยู่
อืมจักรสชาติมันเป็นจั่งใดจักส้มจักเค็มเนาะ
นี่เด้นี่เด้ภูบักใหญ่นึงนี่น้องมะนาว เรียงคือเอออยู่
<laughs> ว้าโถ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 
อยู่ที่ตลาดโคกสุวรรณจ้า
มังคุดสามโลร้อยมังคุดมังคุดมังคุด
เสาหลายว่าเข้มแล้วว่ะเราเข้มแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ้าวบ่เคยบ่เคยกินด้วยกันเนาะ
บ่แม่นรสชาติอัน อันนี้เด้ติ
อืม
ข่อยเค็มบ่ สลาย มังคุดสามโลร้อยจ้า
มังคุดมังคุด
เอาหมอนทองคือร้อยห้าสิบบาท
มัน มันเนี่ยมันเป็นตลาดวะนี่
ตลาดหมากไหม้นี่แหละ
โอ้
โคกสุวรรณ
ตลาดผลไม้
ฮะน้องนาวน้องมะนาวจะเอาเงินมาจักพันนะมื้อนี่
อืม
จักพันเงินเอามานะ
เอาเรื่องกี่
อื้อมาฝั่งไทยเอาเงินกีบเพิ่นเอาเพิ่นเอาอยู่บ่เลย
ถามถามเพิ่นเด้อ ซื้อได้ ซื้อได้บ่เงินกีบนี่ว่าสิ
เออ
ชื่อคืออะไรเนาะ
บ่เจ้าลงไปเจ้าลองถามแม่ค้าเพิ่นเบิ่งเงินกีบเอาอยู่บ่ค่ะ
พ่อถามแม่ค้าเพิ่นเบิ่ง
บ่เอา
เอาแล้วเจ้าเอามาให้สั่งเงินกีบ
เอามา
แม่กับมาไทยเพิ่นเอาเงินกีบให้โอ้ยเราไปซื้อหยังกันนี่ ลงบ่บัด
อืมไป
ไป
ลงบ่
ลงเจ้าว่าเจ้าเมารถพาลงเด้อบัดนี้
ไป สิพาไปเบิ่งทุเรียน
ไปซื้อเป็นหน่อย ซื้อเป็นหน่วยเป็นปอกไป
สักกึม เพิ่นพาน้องมะนาวมาเบิ่งหมากทุเรียนเนาะหมากทุเรียนคล้ายๆกับหมากหมากเขียบบ้านเฮาเนาะ
ซื้อเป็นหน่วยมันจะคุ้ม คุ้มกว่า
เขียบอิหยังเขียบฝรั่ง
เจ้าไทยซื้อเรื่อยมันลงแล้วบ่เอ่ยเกิม จักแล้วเขาก็มาเบิ่งลองเบิ่งราคาทุเรียน
แต่จังได๋น้องมะนาวเจ้าได้กินได้กินบ่ ทุกคนลูกนี่ใหญ่ขนาดคือสิแพงเนาะ
โพดโพ
เอาถ้าอยากพูดว่ามันสุกบ่สุกเขาต้องเคาะบ่แม่นบ่สุธาข่อยบ่เคยกินทุเรียนเคาะเบิ่งบ่นี่
เพราะคือเฮาบ่ฮู้ดอกมันบ่แม่นเซียนขายทุเรียน
น้องมะนาวบ่อยากลองมึงว่าซะ
กาบเขียว
เฮาทุกคน
จากแล้วเพิ่นว่าต้องเคาะเบิ่งว่าซั่นข่อยก็บ่เคยกินทุเรียนคือกัน
เดี๋ยวก็ซื้อเพราะว่านี่เป็นสีเปลือกลงนั่นเอง
ต้องเคาะเบิ่งว่าสักเกิมจะฮู้ว่าสุกบ่สุก
จับเนี่ย
เคาะเบิ่งดูค่ะ
บอกบอก ไอ้ดีดูคุณเรียนเราอ้วน
เธอต้องทำเนื้ออร่อยทุเรียนนะถ้าทำเนื้ออร่อยยังไงก็ขายดี คนกินเขาไม่ใช่โง่เนาะ กินเขาก็รู้ว่าเนื้อแบบไหนอร่อย
พอกลับมาซื้ออีกขวดได้ยังไม่ขนาดหนูก็ซื้อขนาดพอลง
แต่ร้านเจ๊ก็มีลูกค้าประจำหมดนะ ส่วนใหญ่คนมุกดาหารยังไม่รู้ไงว่าเรามาเปิดที่นี่
แม่เขาไม่รู้เลย เนี่ยเมื่อก่อนเขาซื้อแล้วเขาก็มาซื้อทุเรียน
ไม่บางทีเขาฟังราคาแล้วก็ตกใจทุเรียนมันมีหลายเกรด ทุเรียนนี่นะมันมีตั้งแต่เบอร์ต่ำเบอร์กลางเบอร์สูงหลายแบบ มันอยู่ที่พ่อค้าแต่ละคนว่าเขาจะยังไง แต่ของเจ๊คือเอาเนื้อสวยมาเลย
ฮัลโหลพี่เอกว่าไง
กินไม่ไหวเจ๊ทำไม่อร่อย
นาวกอดเอิกค่ะหิวทุเรียนโอ้ หิวทุเรียนบ่เคยกินทุเรียนมากอดเอิกค่ะเลย
โอ้ยบินค่ะแม่ทุเรียนบินแล้ว
โอ้ทุเรียนบิน
สแกน คิว อาร์ code หน่อยจ้า
หัวเสาได้ไหมเธอ
พี่ใส่
หัวเสาอะไร
หัวเสาค่ะ แล้วน้องมะนาวไปแก้กินข้าวเมจิน่าได้ไป
มาไป
หัวเสาหลุดแล้วเหรออันนั้น
พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้หัวเสา
หลุดแล้วไม่มี เจ๊ทุเรียนหมอนทอง
ฝนตกถ้าไปทุเรียนน่ะเนาะหิวไปแล้วสี่ร้อยแปดสิบบาท ฝนตกฝนตกฝนตก
เหมาะแก่การกินหมูกระทะนะ
แม่นแม่นอากาศเย็นๆเนาะ
แต่อุกใจเวลาเขาไปหาหมอกูเย็นเหม็น กลัวเหม็นนะคะพี่น้องกลัวคุณหมอจะเหม็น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 
จะเคยไปซื้อแล้ว
เนาะเห็นมันชื่อคือมีแต่เงินบาท
เอา เจ้าก็ลองไปถามว่าเงินกีบเอาบ่บนเคาน์เตอร์เด้อ
อืม
เงินกีบจักแสนนะ
สอง
สองแสนแม่สองแสน
นะ
เงินเจ้าเองบ่หรือว่าแม่เอาให้
เงินเท่าเอง
เอามาซื้อยังเงินกีบสองแสนนะ
มามือแม่แต่ได้หาซื้อปลาลูกไว้
ไปกินเอาไปปล่อยว่าปลาดุกเรือไปกินเอง
ไปกิน
โอ้ซื้อปลาดุกว่าสั่น
ปลาดุกปลานิ่นก็ได้ปลานิ่นตัวเท่าไหร่ดี
โอ้แพงนะป่านนี้ โลห้าสิบบ่คือโลเท่าไหร่อะ ตัวหนึ่งมันก็ส่วนใหญ่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เสือจะบอก
เสือเพิ่น
หิวข้าวแล้วมะนาว
อืมได้
คือว่าตอนนี้ก็สิบโมงปลายเนาะสิเข้าสิบเอ็ดโมงหรือว่า ห้าโมง แต่ข่อยก็เริ่มหิวคือกัน เออน้องมะนาวระหว่างข้าวกับหมูกระทะอยากกินหยัง
ข้าวก็ได้หมูกระทะก็ได้
หมูกระทะมันยังบ่เปิดเนาะอืม
ยังกินอืม
คันสิถามหมูกระทะเปิดก็แม่นหิวข้าวแห้งเนาะ
บัดบัดพอเราไปกินหมูกระทะอีดีบัด สองสามคำก็อิ่มแล้วแบบเราแบบว่าใส่มันโคเด้
พักกินข้าวแล้ว
เนาะอืม ฝนตกทุกคน ตกปล่อยๆบ่ฮู้ว่าทางบ้านเราตกแรงหรือบ่เนาะ
นั่นแหละ บ้านเฮาก็มื่นใช่เนาะ
เด็ด ไปไผเด้มะนาวมาไผสิไล่งัวแทนเจ้ามื้อนี้ฮะ
ง่วงบ่ได้ไปได้ง่วงเขาผูกบ่ได้
อืมบ่หลายบ่
บ่ได้
พายุซะบ่หลายยังว่ามีเวลาพักผ่อน
อืม
เนาะสุธา
โดย
อืม เจ้าว่าเจ้าอยากกินหยังได้กินให้สะกึมไปซื้อหยังให้นะ
เอาติน
โอวัลติน อืม หนาวอยากโอวัลตินข้อยคือบ่อยากหนาว ข้อยก็อยากลงไปเข้าเซเว่นมันข่อยไปมีเงินกินคือกันกับเจ้า
อืม
ท่านจะไปถามมันเจ้าเพิ่นเจ้ามันอายเพิ่นบัดนี้เอาบ่เงินกีบ ถามแม่ในนภาดูเพิ่นมาเรื่อยเอาอยู่บ่เงินกีบนะ
เพิ่นนั่นบ่
มันบ่เอา
เอาบ่
ข่อยบ่เคยมาปานใดเนาะ
เห็นกระเป๋าเคยบ่มันนะ
นี่
เหลืองๆน้อยๆนะโอ้ยเต็มดาก
อืม
ติดคอหักแล้วจ้ะ
อืมปิดหน้าอีกเด้
อืม
สิหากบ่หรือว่าจั่งใดนี่
มินเพียงเอ
อืมมินเอ
อืม
มาแต่ละเทื่อนเอากระจกลงบ่
บ่ไปเลย
เออแล้วบ่ได้มินบ่เลยแต่ก่อน
มินอยู่อดเอานะ
โอ้เก่งเก่งเก่งว้าถูกแล้วเรานับเงินเราเลยเสียงดังโซเชียโซเชีย มานับเบิ่งดูจักบาท
เงินฉันเก็บมาทางชีวิต
มาปันกันไผมีเงินบาทเงินเหรียญนะเฮาบัดมีเงินกีบเนาะมะนาว
อืม
มีหนึ่งบาทบ่เฮ้ย
มี
ข้อยสิขอไปชั่งน้ำหนัก <laughs>
ยังเดียวกันตัวใดมันเบามันบ่อยากหักเลย
อันนี้ โอ้ บางคนก็ห้าสิบสตางค์เนาะ
บาทหนึงนี่นะ
ทุกคนบาทหนึ่งอ่ะบ่เห็นเนาะ บาทหนึ่งสิไปลองเบิ่งน้ำหนักเนาะ
ให้สลายไปชั่งน้ำหนักทุกคนเลย
<laughs>
เหรียญบาท
ไปบ่ซะมะนาว
ไป
ใช่แต่ไปเนี่ยมันฝนตกเลยข่อยไปแป๊บเดียวข่อยมา
อืมไปแล้ว
โอเค ไปเฮือนแม่จีน่าเนาะทุกคนเนาะไปกินข้าวเฮือนแม่จีน่า พามะนาวมาถึงเฮือนแม่จีน่าแล
เป็นยังคือทำความสะอาด้ค่ะแค่มือนี่
วนี่เนาะทุกคนเนาะ
เอากับฝนตกกับว่าเนาะ
สบายดีแม่จีน่า
สบายดีจ้าสบายดีอู้เบิ่งหาเมตตาขอเด้อ
บ่เห็นหงติ
อุ้ยตรงไหนเดี๋ยวหาก่อน
<laughs>
มียังไงเนี่ย เป็นจักโล
มือติดเลย
ฮะ
มือติดเบิ่ง
ปัง
แม่ลูกเพิ่นคุยกันยังเด้
อลังการเดี๋ยวเดี๋ยวหาเมตตากันเด้อ
สบายดีเด้อแม่
สบายดีจ้า
เพิ่นกำลังเก็บกวดอันห่านเพิ่นเนาะ
คุณ แม่
มาฮอดมานั่งรถนี่คุณนายมะนาว
นั่งแล้ว
เมื่อยบ่เมื่อยนั่งรถบ่
แม่นะลูกนะ
จำได้สิ แม่จีน่าถ่ายคลิปไหมนี่
หาอยู่เดี๋ยวหาเมตตาก็ไปแล้วดูเลย
คน เออถ้าจะถ่ายของถ่ายของถ่ายกันนะ
บ่คิดฮอดแม่จีน่าบ่คือบ่ทักทายเลยนี่
คือบอกปากเนาะลูกสาวนี่
ว่าอยู่
อืม
ดีเลยนะเป็นไง
คือว่าบ่เห็นกันแต่โดน
ดีแล้วบอกมาเนี่ย
ไปถึงแล้ว
ดีใจว่าบ่เห็นหน้าแม่จีน่า
เออดีใจ
อืมมาก่อนนะรู้โอ้ ลูกหลานคอย ไปยังเป็นท่าทีมหรอวะหนานะ
ค่าที่แหลมนาดำ
ท่าทีมอะไรอู้ ไปคุดทานมาบ่หรอกนี่นะอืม
แม่ตกใจเห็นหน้าลูกสาว
คือเขากลับค่ะค่ะลูก
แม่จีน่าช็อกซิดีมาก
อื ม กินทอดอยู่ป่ะ
เบิ่งทางนี้แน่
ยอด
กินทอดอยู่ เดี๋ยวหาเมตตาก็ได้คือบริเวณหนึ่งเนาะไป
แม่แม่เบิ่งหน้าลูกสาวบ่คัก
แม่
แม่ก็
แล้วบัด
เห็นหน้าลูกแล้วตกใจว่ะ
แม่ แม่เห็นลูกบ่คักไปหาแว่นมาใส่เลย
ถูกไปหาแว่นมาใส่เลยพี่น้องมาเห็นลูกกับแม่จีน่าบ่เห็นกันหลายเดือนเลย อ้าวหูยแม่จีน่าว่าตายน้องมะนาวไปเผาถ่านมาบ่ลูกเพิ่นว่ะ
หน้าคือเขากลับคักแก่พุ่นนะ
หาน้
หน้าหน้าของจริงเนาะแบบนี้สุดยอดกันแดดอีก บ่ต้องห่วง
โอ้ย เห็นเวียกเห็นงาน
น้องแบงค์ไปไหน
น้องเบ้งอ่ามาวันพรุ่งนี้จ้า ไปกดบัตรรัฐบา
ใช้ ใช้กล้องด้วยนะมาดูมันยังรัฐบาลไปว่าอะไร
ล <laughs> ไป ไปไล่ไปนาแล้วเห็นหน้าเห็นสวนอันนี้นี่
เอา
เอาคือบอกปากว่าตีลูกข่อย
มาเห็นหน้าแม่ก็ยิ้มเปื่อยๆบัดนี้
เฮ็ด เออเป็นยังไงบ้างคะ
ำดีช่วยเราอยู่
บ้ากินข้าวแซ่บนอนรับโยเฮ็ดเวียกยังไงอยู่เพื่อนพักปลูกหรือเปล่า
แค่ไหมถูกแล้ว
อืมตายเบิด
บ่ตายตัวห้วยบ่ตาย
โดนเฮือนอยู่บ่เดียวนี่นะ
บ่ไม่โดด
บ่ได้เดือดเศร้าแล้ว
ย่านเราเพื่อนไป
ยากแล้วอืม กระเป๋าบ่ป้าเลยเนาะ
บ่
โอ้
เอาให้แม่จีน่าเบิ่งดูเงินจักแสนในกระเป๋าอะ
มีสองแสน
ซื้อได้บ่นี่
ซื้อได้บ่
ให้เราเบิ่งก่อน
ใช้มาเบิ่งดู สองแสนเท่ากับ สองแสนเท่ากับ เราไหน
สามร้อยกว่าบาทเนาะ
สี่ร้อย
นะ
บ่ฮอดได้เลย
มีหักอันพอหักหาให้
อืมจะไปเห็นยังนี่นะ
เนี่ย
<laughs> เป็นปึกปึกเลย
ขุดพระสะอ่อนเพิ่นสะสมไว้น่ะ เพิ่นมาอ้างแม่เพิ่น สี่แสนวันนี้น่ะ
เงินเก็บของน้องมะนาว
อืม
สี่แสน
สามเชน
เอามาด้วยค่ะก่อน
โอเค
ฮะ
โอเคไป
อืมสมบูรณ์ค่ะเนาะ ขึ้นจักโลนี่
ไม่ติโลเด่นไปซีซี
บอก เพิ่นเฮ็ดให้นอน
อืม
เพิ่นทำให้นอนอย่างเดียวเนาะ
แน่นอนทีนี้จะ
บึมบึมกินเบิดมือบ่บัดนี้นะ
จะมาหาหมอว่าจะลดยาหรือเพิ่มยา
บ่ได้กินอยู่บ้านนะบ่มีแนวกินก็บ่ได้
พอมีแนวกินเนี่ยบ่ได้กิน
อาหารหลักคืออะไรคะ
หานะ
อาหารหลักคืออะไรลูก
แกงหน่อไม้
หืม
แกงหน่อไม้
เอาอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
โอ้แกงหน่อไม้อาหารหลักแต่ละมื้อ
อืม แกงหน่อไม้ก๋วยเตี๋ยว
ให้ไปหา
ได้
อืม
หาเองนี่นะ
เจ้านะ
ต้องให้แม่สแกน
เอา เอาใหม่เอาใหม่
ขุดจิหล่อใหญ่เติบแล้วบ่มะนาวเป็นปีกแล้ว
ปูปิกะ
ตัวตัวต่อมีเหรอ
โอ้
ตัวใหญ่เร็ว
ต่อคลิปมันมีเหรอวะ
มีมี
กำลังปลง
เดี๋ยวต่อให้ใหม่
ปีกแล้ว
ปีกกะ
ปูปิกะ
มีแม่นบ่
โอ้
มีอยู่
อ้วนๆบ่
เออเอาพี่
พอดีมันเนาะ
พูดตามผมไม่เนาะ
อ่ะต่อมันจะได้ไม่สั่นเออ
บ่ได้เลิกบ่ได้บ่ไปขุดน่ะ
บ่ไว้เลิกฝนตกเรื่อยมันตื่นเด้
พูดได้มือจักโตนะ
เกิดพูดก็นั่นได้ถวยหน่อยนึง
เบิ่งให้
อาปาก่อนไปเฮ็ดคลิปให้คุณจิโร่นะเฮ้ย บึ้มบึ้มเมื่อยบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองบัดนี้เพื่อจะได้สิบบาทเก้าบาทลูก
บ่เมื่อยปานใด
คุณจิโร่ขายนั่นเพื่อจะได้ร้อยตัวค่ะ จนเส้นเอ็นอักเสบเบิด
เช็ดเอ็กซ์
หา
มือก็มือก็จนบาดจนเป็นแผลเนาะ
ไว้หาเงินกว่าถ้าหาเงินแบบธรรมชาติก็จะได้ลูกเอ้ยคุณจิโร่น่ะนี่บ่ อืมนั่นแหละ
เป็นที่น่าคิดว่าลูกสาวเป็นไงบ้างมารอบนี้
ฮะ
ประเมินสิแม่
ประเมินคะแนนเต็มสิบให้สิบจ้าเรียบร้อย
ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ดีขึ้นเยอะเลย ไหนมองหน้าแม่สิลูกเห็นไหมน่ะสายตาก็อ่อนโยน นะคะเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
แต่ก่อนนี่เป็นจังไดแม่จีน่าตอน
นะคะ แต่ก่อนอ่ะ
ไปลูก
ตาลูกตาว่าวอยากโดดอยากวิ่งแบบเห็น อะไรก็อยากไปแต่ก็
ไปลูก
อืมทีนี้อีกหน่อยหิวอีกหน่อยอยากนอนคือก็นอนก็ได้
ไปละไปละ
ลงนะ เช้ารับแล้วเช้านะอีกสักครู่แม่กินในตู้เย็นใช่ไหม
ไปนอนกันเลย
อีกสักครู่ โอ๊ยมาเขียนคิวกัน อีกสักครู่
จื้อได้บ่น่ะมะนาว
จื้อได้อีบ่
จะได้อยู่
เอออีกสักครู่ไปหาสูตรมาใส่อีกสักครู่ไปอาบน้ำเบิร์ดเตอร์ มะนาวนั่น แต่ว่ากินน่ะวันละสิบรอบกินน่ะ
โอ้
เออเพิ่นมากินเนี่ยเพิ่นมากน่ะมักไม่
แม่จีน่าเพิ่นรีวิวอาการน้อง
แป๊บ
จำได้
มะนาว
เดียว
เบิร์ด
ให้ก่อนทุกคนนะ
นะคะ
แป๊บเดียวหิวเนาะโอ
อื้ มตั้งได้มาเลยค่ะความสวยตั้งแต่หัวนั่นแม่จีน่าเคลียร์ให้หมด เครื่องสำออกสำอางน้ำยาอนามัยยาสีฟันแชมพูพรีเมียมเบิร์ดตอนมาอยู่งามหรือว่าดาราสาว ดารามะนาวสาว
ใหม่แล้วดีกาในอ่าง
ใหม่ดาวิกาไม่มีลูกอยู่ได้จะส่งให้ใหม่ดาวิกา ตอนนี้เป็นไม่ ไม่มาเลยลูก
ไหม้หมดแล้ว
ไม่อยู่ทุ่งนาค่ะตอน ตอนแรกนะมานะใหม่ดาวิกาวันนี้เป็นไม่อยู่กลางทุ่งนาจ้ะ รอบนี้นะคุณที่รอทวนทวนมาเนี่ย
เพิ่งจะทำนาเสร็จเอง
บอกวันข่าวเจริญมาลูก
บ้านเขา
โอ้คือดูแท้
บ้านแล้วกับป้าแม่ถ้าเกี่ยวเขายังเกี่ยวกัน
เออ
อืม
บอกไปซอยน่ะ
ทุกคำ
ฮะ
ทุกคำ
ทุกคำไปกันวันข่าวซอยโอ้หน้าหลายอยู่บะ
น่านะบ่หลายปานใดบ้านน้อยเดียวนึง
จ้ะ ยี่สิบไร่บะ
บ่ได้กว้างปานใดนะ
เห็นจากมือแล้ว
คันดำเอาได้ข้าวเท่าใดมะนาว
บ้านสองมื้อก็ได้นำมานะ
แม่น
ได้ข้าวสามสี่สิบ
อืมก็บ่กว้างปานใดเนาะพออยู่พอกิน
อืม สามสี่สิบสอบอะ
แม่
กับพ่อกินหนึ่งปี
แม่น
บัดเกี่ยวชวนแม่จีน่าไปเกี่ยวซอยเด้อ
พอดี
อืม
เกี่ยวเอาหรือใช้รถ
แล้วสิไป แล้วสิไปหรือว่าเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวเอาเกี่ยว
เอง
เกี่ยวเมื่ออู
มือ
ยังไม่มีรถในบ้านนู้นน่ะ
อันกลางร่มให้แม่จีน่าเด้อเดี๋ยวแม่จีน่าจะเกี่ยวให้แต่ว่ากลางร่มให้เด้อ จะกลางร่มเกี่ยวข่าวใส่หมักนาว สี่สิบสอบ
ตัวกี่เหล่ากับข้าวหมูยองเอาอันใดไว้เลยเนาะ
ฮะ
ข้าวหวานเจ้า
เพราะว่ามันเลยเนาะก่ายเนาะ
เจ้าก็บ่ไปให้มันย้องเจ้าก็อืมทีมันบ่
วานทีใช่
อืม
ย้องทันทีนะ
คันแบบว่า ฮอดพอดีเกี่ยวเลยเอาโลดเนาะถ้าว่าป้าไว้ให้มันงอมน่ะสอดกับหญ้าเลยบัด
มานี่อยากกินยังเป็นพิเศษ
กินข้าวดี
<laughs> หิวแหละ บักอยากกินเนื้อย่าง ถ้าเราเปิดจะรู้ถ้ายังไม่เปิดจ้า
หมูท้ายหมูเปิดก่อน
บอยังไม่เปิด
กดเลยมะนาว
ถ้ายังปิดอยู่จ้า หิวแล้วมาหอดนะ อืมเป็นไงอยากมาหรือบ่อยากมา
อย่างว่า
ใน เออเขาบอกมีใครพามาบ่
อืม
ดีใจบ่ได้มามันนี่
ดีใจ
ดีใจบ่ได้ออกจากเฮือนน่ะ
ดีใจ
โอ้บ่ได้ไปไสเลยเนาะ ไปบุญไปวัดไปว่าอยู่แต่บ้านบ่
ก็ไปก็ไม่ไปนะอยู่เพื่อนนะอยู่หน้า
เออ
อยู่เฮือนกับอยู่นาเนาะนี่
เน้นๆเลยอยู่บ้านกับอยู่นาบ่ เนี่ย
อย่างไม่ใช่คือไปใจ
อืม
ฮะ เออคือมีบางอย่าง
<laughs> แม่นความเราแล้วบัดนี้
สงสัยตอนไปวัดจ้ะ ตอนไปวัด มันปัก ตั้งนานแล้วมันก่อน
เพื่อจะได้มาเนี่ยก็พิดกันเลี้ยวกันบ่ง่ายที่น่าเอ้ยกับแม่กับบริให้มา
ใคร
แม่นั่งเลย
เอาเป็นอย่าง
เอ้าเป็นยังถามน้องมะนาวก่อน
เป็นอย่างแม่คือบ่อยากให้แม่ลูก
เราบ่อยากเราบ่ให้เงิน
ใคร
ให้เงินมาหาหมอนะเราบ่ให้แล้วอ่ะ
เอาเป็นอย่างคือบ่ให้บ่อยากให้ลูกเศร้าบ่ ไม่อยากให้ลูกหายล่ะคะ ทำไมไม่ให้เงินเลยแม่หนูนะลูกอยากจะเก็บไว้
ก็บ่มีเงินน่ะไปเด้อ เพิ่นฝากไปเด้อ
เอาเงินเขาก็ให้มาแล้วก็ต้องให้หนูสิคะลูก เงินเอกเขาให้เขาก็ต้องมาเงินที่เขาให้มาน่ะเขาให้หนูจะลูกค่าอยู่ค่ากินค่ารักษาค่ายาค่าสมปีหุบพื้นหนูจะลูก มาในแม่หนูน่ะเป็นยังคือบ่ให้ แปลว่า
เพิ่นสิเก็บเงินไว้เฮ็ดหยังมะนาว
มันจะเก็บเงินไปเห็นอย่าง
ไม่ปึ้งถึงมุกว่า
บอก
ที่จริงเฮ็ดก็บ่ได้เบิดหลายปานนั้นดอกสำมะโนเพิ่นน่ะ
เอา บอก
เงินเงินจักพันนะที่ว่าเก็บไว้เฮ็ดสำมะโนน่ะ
สอง
อ่าสองพันก็สิเบิดไปประมาณสามร้อยสำมะโนก็
สามร้อยบาทอ๋อไม่ไม่ก็ไม่หมดต้องให้ลูกก่อนนะ สมโนก็ทำใหม่ได้จ้า สำคัญที่สุดคือมะนาวต้องหายนะคะ และก็ยาหนูหยุดยาปุ๊บกระโดดเงื่อนปั๊บหลด รอบนี้จะปีหลังคาใช่ไหมคะท่านหยุดยานะ
อืม
อืมขึ้นก็กล้วยว่ารอบนี้
โดดวันนี้ใส่อีกขี้โพนแตกได้นี่โดดตอนนี้
โดดอีกรอบนึงนั่นปุ๊บเลยโอ
โดด้ไม่ได้เพราะนางอ้วนขึ้น
ย ฮะ
นางอ้วนขึ้นไง
แม่
แต่ก่อนนะเพิ่นจ้อยเด้โดดง่าย
แล่นก็แล่นไวเนาะแล่นหันแต่ก่อน
อัน เพิ่นกินยาเด้บรรลุอ้วนยานี่ให้พักผ่อนแล้วก็นอนแล้วก็กิน จ้ะหนูต้องดำดานดูดูลูกเอาขันให้มันดำน้ำบนมือ ไปซอยเสากึมไปซอยอัน น้องสุธาไปซอยอันสาวหลาย ไปซอยเขาดำดำดำมันจะได้เผาผลาญเด้อ ไปลักท่าขี้มาอีก
ฮะ
ไปลักท่าขี้อย่างหนานั้นคือมุนค่ะลูก
หานี่
อืม
ถ้าครีมมันนี่เด้ ไฟเอาให้แล้วไฟอันอันให้นั่นนะ
ถ้ากระบวนมุนดอกเธอเขาตากแดดบ้านเขาเธอเข้าใจไหมเขาไม่ได้ใส่กรุบใส่หมวกด้วย
ตากแดดเนาะวานเขานะ
บ่ได้ปิดหน้าเนาะตากแดดตากลม
ไปเครื่องแดดเลย
อื
ทุกมื้อ
มดาท่าเดอะนานะปกติก็น่าสวยอยู่แล้วฮะ
คิ้วจนได้สองชั้นนะ คิ้วเพิ่นมีสองชั้นเลยฝ้า
นางจีนบอกคิวตก
พี่พี่จีน่า เอฟ ซี หลายคนก็เม้นมาว่าแม่เพิ่นเป็นโรคจิตเวชมันกันหรือเปล่าว่าแกโมโหแกก็แบบว่า ร้องไห้โวยวายแกก็แบบนี้นะ
ก็เป็นซึมเศร้า
อืม
ก็ออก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 บ้างแต่แบบ ออกอยู่บอกแต่ก็ออกแอบแนวซึมเศร้าอยู่ ออกแนวซึมเศร้าถ้าเป็นอะไร
บอยแนวซุ่มสาวได้ระวังเราเป็นแห้งเด้
แล้วแบบเครียดแบบ
อืม
เราเครียดนั่นแหละอาจจะเครียดจะอะไร
หงุดหงิดง่ายแล้วก็วิ่งเวียนเนาะมันวิ่งเวียน
อืม
อ่า
วิ่งอิหยังเอิ้นหยัง
วิงเวียน
อารมณ์วิ่งนะ
อารมณ์แบบ
อารมณ์วีน
อารมณ์วีนเนี่ยนะ
อารมณ์วีนอ่าตามหลักการแพทย์ก็คือแบบ เวลากดดันเครียดโกรธจัดๆนะระบบเลือดมันจะวิ่งมันจะวินมันจะ เห็นไหมเวลาโกรธทำไมหน้าถึงแดงเวลาไม่พอใจอย่างนี้สัถ้าซ่อนไว้เยอะๆนะมันก็จะสวยคือเป็นดูๆอ่ะนะ
ไม่ไม่คือเวลาเขานั่นอ่าอย่างน้องมะนาวเขาโมโหน้องมะนาวน้องน้องแอมเขาก็จะมา ลงอารมณ์ที่น้องมะนาวเนาะรู้ว่าเขาใจห้อนเขาน่ะจะเรียนนั่งสมาธิเหมือนพี่จีน่าพูดแบบว่าจะได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนาะ
แมนต้องต้องใช้คือโรคพวกนี้ต้องใช้อ่าสมาธิบำบัด ใจห้อน
น้องมะนาวต้องพาแม่นั่งเลย
ห้อนโหนโมโห อ่ามันจะเป็นสุดท้ายนะร่างกายจะสั่งบุ่มตัวเองคือโรคพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นหนักๆร่างกายจะสั่งบอมตัวเอง หมายถึงว่า โมโหวีนอะไรเงี้ย ก็อันตรายอยู่ ก็สงสารอยู่ อ่าถ้าดูคลิปกับฝากฝึกนิดนึง ก็สิฝึกแบบได้ดอกแหละ
<laughs> เริ่มต้นได้แม่
มีเวลาฝึกแม่อ่าทุกคนด้วยนะจ๊ะถ้าฝึกสมาธิได้ก็จะเบา ก็จะสงบก็จะพบความสุขที่แท้จริงเด้อการฝึกสมาธิฝึกจิตอ่าปัญหา พออ่ามีสมาธิมันจะเกิดปัญญาจ้ะปัญหาก็จะเบาปัญหาแก้ด้วยปัญญา ดังนั้นปัญญาก็จะเกิดจากจากสมาธิแต่ว่ากรณีสิ่งแวดล้อมหรืออ่าทำอารมณ์เกิดจากความทุกข์ในใจตลอดนี่มันเสียให้เฮานี่ อ่าบอมตัวเองเอาเอาความคิดนะมาย้ำคิดย้ำทำและ
ฟังเอาสามะนาวเมื่อสอนแม่เจ้าบัดนี้
แมน และก็เอาสิ่งแวดล้อมนะมาเป็นปัญหาตลอด
ช้อนอยู่ห่างๆเด้อ ระวังถึง
แม่ สอนห่างๆ
มีดโต้แล้ว
มันเสียให้เฮาแมนมันมันพอสะสมนานๆเขาเรียกลูกเขาเรียกว่าสะสมลูกระเบิด วันหนึ่งระเบิดขึ้นมากับมูลเบิร์ดอ่ะเนี่ย
เอา
อืมพยายามจะคลี่คลายทุกคนด้วย อ่าแต่บางคนเขาก็มีที่ที่ปรึกษามีที่ระบายไปวัดไปวาหรือใกล้คนที่แบบ
โดย
อ่าหรืออยู่ใกล้คนที่มีจิตใจดีงามสามารถสอบถามแล้วก็บำบัดเยียวยาจิตใจได้ก็หายโรคพวกเนี้ย จ้ะ อ่า
ฝนตกเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่บขสเนาะ ค่ะเฮือนแม่จีน่า
ตามเองหรือว่าซื้อเอา
ก็สิประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายจะขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อไว้พบกันคลิปหน้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นโฆษณาให้สาวบุญหลายแน่เด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี